สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันทิตาวันชานนท์ก็มาแบ่งปันในสิ่งที่ทำแล้วแล้วก็ได้ผล เป็นสิ่งที่พี่วัลล์เนี่ยเป็นคนที่เป็นฆราวาสนะคะ แล้วก็ยังทำในเรื่องงานบ้านเอง ทำในเรื่องของการเลี้ยงชีพ ทำอาชีพเอง แล้วก็มีในเรื่องของการที่เรียกว่าต้องดูแลสถานธรรมด้วย แล้วก็ดูแลผู้มีพระคุณ ก็คือมีคุณแม่อยู่ด้วยนะคะ เวลาว่าง พี่วัลล์ก็จะใช้แผ่นนี้แผ่นเดียวนะคะ ในการสร้างบุญนะคะ แล้วพี่วัลล์ก็เนรมิตนึกว่าอันเนี้ยคือท่านผู้ใหญ่สุดในพระนิพพาน พี่วัลล์จะเอ่ยพระนามท่านว่า คุณพ่อวิสุทธิพุทธรังสี แล้วตอนเนี้ยพี่วัลล์ใช้ความที่เรียกว่าอิทธิวิถีในการที่จะไปกราบท่าน แล้วก็ไปขออาราธนาบุญจากพระนิพพานเนี่ยมาช่วยยกจิตให้ เพื่อให้เราเนี่ยจะได้ตัดราคะ ตัดโทสะ ตัดโมหะนะคะ คนที่จะบรรลุธรรมแล้ว กิเลสวายร้าย3ตัวนี้จะต้องหายไปเด็ดขาด แล้วก็จากการที่เราเนี่ยมีอธิศีลก็คือรักษาศีลให้บริสุทธิ์5ข้อ มีอธิจิตก็คือต้องทำสมาธิเพื่อให้จิตเหล่านั้นมั่นคงมุ่งตรงต่อพระนิพพาน แล้วก็มีอธิปัญญา ต้องมีปัญญาในการเรียนรู้ ทั้งปริยัติ ปฏิบัติ ปฏิเวทนะคะ ปฏิเวทตัวเนี้ยจะเป็นปัจจัตตังเวจะรู้ได้เฉพาะตนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวพี่วัลล์ก็อยากมานำเสนอในสิ่งที่พี่วัลล์เนี่ยทำได้มากกว่า1ครั้งใน1วัน ตอนที่พี่วัลล์เนี่ยยังไม่ถูกยกจิตนะคะ ยังไม่ได้บารมีในการที่มาตัดราคะโทสะโมหะ หรือประทานนิพพานธรรม วิราคะธรรม หรือนิโรธธรรม ตัวนี้ลงมาสลาย แล้วก็กำจัดราคะโทสะโมหะ ภายใน10วินาที อาการที่เรียกว่านะต้องการทางเพศ อาการที่เรียกว่าเสียดแทงใจเจ็บแปลบที่ใจ จนกระทั่งอาการที่เขาเรียกว่าเป็นผู้หลง ยึดติดในตัวเอง ในลูก ในสามี ในพ่อแม่ ในเพื่อนฝูง จนถึงยึดติดในความเป็นตัวของตัวเองนะคะ ดีขึ้น จะเปลี่ยนจากคำว่าปุถุชนคนธรรมดาเป็นอริยชนนะคะ แล้วก็วันนี้พี่วัลล์เนี่ยนะ กลับนิพพานชาตินี้นะคะ ราคะโทสะโมหะหายไปแล้ว พี่วัลล์จึงแบ่งปันธรรมโดยไม่ได้หวังผลตอบแทนหรือหวังจะเอาอะไรกำไรหรือความมีชื่อเสียงจากน้องๆ หรือคนที่สนใจทางธรรม แบ่งด้วยความรู้สึกว่าเราทำตัวนี้แล้วเราสำเร็จ แล้วเราดีขึ้นนะ เราถูกยกจิตขึ้นภายใน 7 เดือน วันนี้มาดูนะคะ พี่วัลล์เนี่ยจะอาราธนา โดยการที่ พี่วัลย์จะกล่าวคำอธิษฐานจิตแบบย่อๆให้ฟังก่อนนะคะ ทุกครั้งพี่วัลย์จะอธิษฐานจิตคืนสู่ พระนิพพาน อิติสุคโต องค์สมเด็จพระวิสุทธิพุทธรังสี พระบรมธรรมบิดา ผู้เป็นใหญ่สูงสุดในพระนิพพานและเป็นพระผู้สร้าง ทั้งสามโลก ขึ้นมาวันนี้ลูกวันชิตาน้อมหมอบกราบที่ฝ่าพระบาทของพระองค์ท่านนะคะ พี่วัลย์ก็กราบ คุณพระพุทธ กราบคุณพระธรรม กราบคุณพระสงฆ์ แล้วก็กราบผู้คุมกฎทุกพระบารมีทุกพระบาททุกพระองค์ กราบคุณพระบิดามารดา กราบคุณครูบาอาจารย์ กราบเทพเทวาพรหม และกราบพระผู้เป็นเจ้าทุกพระบาททุกพระองค์ โอมสีพรหมรังสีนามเต สัพพทุกขัง สัพพโรคัง สัพพพยังวินาศสันติ สัพพราพังภวันตุเม อิทธิฤทธิ พุทธนิมิตตัง ขอเดชะเดชัง ขอเดชเดชะโปรดมาเป็นที่พึ่งแก่มะอาอุนี้ด้วยเทอญ ด้วยเดชเดชะแห่งบุญบารมีที่ลูกพุทธบุตรวันชิตาวันชานนท์และครอบครัวก็นึกถึงชื่อ คุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็คนในครอบครัว บุตรชื่ออะไร นามสกุลอะไร สามีชื่ออะไร นามสกุลอะไรนะคะ อธิษฐานจิตให้เขาด้วยเลยนะคะ ได้กระทำมาตั้งแต่ชาติแรกจนจบในชาติปัจจุบัน ด้วยทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมะบารมี ปัญญาบารมี วิริยะบารมี ขันติบารมี สัจจะบารมี อธิษฐานบารมี เมตตาบารมี อุเบกขาบารมี ลูกขออัญเชิญพระบารมีสูงสุดของพระบรมธรรมบิดาเจ้า จนถึงทีมงาน พระนิพพาน สกุลโลกุตตรธรรมทุกพระองค์ และทีมครุธรรมที่ยิ่งใหญ่คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และบารมีธรรม ของ คณะทีมงานผู้ดูแลจักรวาลคุมกฎต่างๆ จนถึง พระผู้เป็นเจ้า คุณพ่อพระอัลลอฮ์ คุณพ่อพระยาเวห์ และทุกพระศาสดาทุกพระศาสนาอันมีพระพุทธเจ้า และ พระธรรมพระอริยสงฆ์ พระอริยบุคคลจนถึงบารมีแห่ง พระผู้ทรงธรรมต่างๆ ที่พระองค์ท่านนั้นทรงสามารถช่วยยกจิตและ ช่วยในการเผยแพร่ให้ลูกนั้นได้มีดวงตาเห็นธรรมเจริญทั้งทางโลกทางธรรม ลูกขอโมทนาสาธุบุญ และขอให้พระองค์ท่านโปรดเมตตาช่วยเหลือ ให้ลูกนั้นได้คืนกลับอมตะทิพย์นิพพานภายใน ชาติปัจจุบันนี้ในขณะมีลมหายใจมีชีวิตอยู่ขอให้ราคะโทสะโมหะ และตัวกิเลสตัณหาอุปทาน อวิชชาอกุศลกรรมจนถึงอนุสัยที่ไม่ดีต่างๆ และสังโยชน์ ทั้ง10ให้หมดไป ขอให้มีดวงตาเห็นธรรมเจริญทั้งทางโลกทางธรรม ขอให้พลังงานนี้ถ้ามาแล้ว เกิดความรักความสั่นสะเทือนช่วยตัด สภาวะที่ไม่ดีที่เป็นการเจ็บป่วยในกายในใจ ที่ทำให้ลูกนั้นอ่อนแอท้อแท้ สิ้นหวังและอาการเศร้าหมองต่างๆด้วยเทอญ สูดลมหายใจเข้าไปแรงๆนะคะ พระบรมธรรมบิดานุภาพ พระพุทธานุภาพ พระธรรมานุภาพ พระอริยสังฆานุภาพ พระผู้เป็นเจ้า ทุกพระบารมีทุกพระบาททุกพระองค์ ทุกพระศาสดาทุกพระศาสนา อัญเชิญคุณพ่อพระเยซูคริสต์หรือพระจินัตไคร้จนถึงคุณพ่อพระอัลลอฮ์ คุณพ่อพระพรหมคุณแม่พระสุรัสวดี คุณพ่อพระศิวะ คุณแม่พระอุมาเทวี คุณพ่อพระนารายณ์คุณแม่พระรัศมี คุณพ่อพระขันธกุมาร คุณพ่อพระพิฆเนศ คุณพ่อพระตรีมูรติ คุณแม่คยาตรี องค์พระแม่พระธรณี พระแม่พระรัศมี พระแม่พระคงคา พระแม่พระเพลิง พระพาย พระพิรุณ พระโพธิ์ศก และ 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 24 แดนบาดาล องค์ท่านปู่นาคาท่านย่านาคี จนถึง เทพเทวดาในทุกภูมิภพ ในชั้นกามภพรูปภพอรูปภพ จนถึง เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ที่ทรงดูแลจักรวาล ดูแลในอบายภูมิทั้งสี่มีนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานลูกขอส่งบุญ ด้วยความอ่อนน้อมทะลุมิติจนถึงถวายอมิตรบูชาที่บูชามาโดยอาศัยคุณแห่งพระบรมธรรมบิดานุภาพ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่มีอานุภาพมาก และเทพเจ้าพระผู้เป็นเจ้าทุกพระองค์ส่งไปให้ถึงยังทุกพระจิตที่งดงามและทุกพระจิตที่เป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตาย ขอให้ได้รับบุญแล้ว โปรดเมตตาให้คำอธิษฐานจิตของลูกตัวนี้บรรลุ สิ่งที่เรียกว่า นิพพานธรรม หรือนิโรธธรรม หรือสอุปาทิเสสนิพพานธาตุ หากมาแล้วขอให้การตัด สิ่งที่เรียกว่า กิเลสตัณหาอุปทานอวิชชาอกุศลกรรม จนถึงอนุสัยและสังโยชน์ต่างๆ และตัวใหญ่วายร้าย ราคะ โทสะ โมหะ ณ บัดนี้ด้วยเทอญ พลังงานจะทำให้เรารู้สึกหนักชาขึ้นนะคะ แล้วจากนั้นเนี่ย ถ้าเราอยากจะมีอภิญญาญาณลองอธิษฐานฤทธิเดช ถ้าคุณธรรมเรามีสิ่งที่เรียกความบริสุทธิ์ทางกาย ทางวาจา ทางใจจากการปฏิบัติในส่วนของความบริสุทธิ์ ให้มี การรักษาศีลที่ดีเรียกว่าบริสุทธิ์จนเป็นอธิ คือความสะอาดบริสุทธิ์ อธิศีล อธิจิต อธิปัญญา ถ้าปรากฏแล้วขอให้ลูกแสดงพลังงานที่มาช่วยเหลือในการ อธิษฐานจิตถึง ทุกพระบารมีที่ช่วยเหลือในการบิณฑบาตเข้าสกุลโลกุตตรธรรม หรืออสังขธรรม หรือนิโรธธรรมนิพพานธรรม ได้ด้วยเทอญหรืออมตะ ได้ด้วยเทอญ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราไม่ ต้องมาแสดงอะไร แต่เนื่องจากพลังงานเหล่านี้มีอยู่จริงนะคะ พี่วัลล์ก็มากราบ บอกน้องๆตรงนี้ แล้วก็จากนั้นก็อธิษฐานตัวนี้แหละค่ะ ที่เรียกว่าขอรับพลังงาน พระนิพพานในการยกจิตมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้เราก็จะรู้สึกโปร่งโล่งเบาสบาย ซึ่งจริงๆแล้วเกิดจากราคะ โทสะโมหะต้องหายไป จึงจะเป็นอรหันต์ในชาตินี้ และจะได้ดวงตาเห็นธรรม ได้ สิ่งที่เรียกว่าเจโตวิมุตติราคะโทสะหายไปและได้ปัญญาวิมุตติ คือการรู้เห็นแจ้ง เห็นจริงปฏิบัติจริงจนเกิดผล แห่งคำว่ามีตัวปัญญา ญาณนะคะ ทำให้เราสามารถมีปัญญาในการแก้ปัญหาอยู่บนโลกได้โดยที่ไม่ทุกข์และก็ไม่ยากจน แล้วก็ไม่รู้สึกว่าจิตใจ นะคะเศร้าหมองหรือมีสิ่งที่มากระทบแล้วเสียดแทงเข้าไปในใจได้เหมือนตอนมาเกิด ความต้องการทางเพศก็ไม่มี เมื่อไม่มีแล้วอรหันต์นะคะ จะแสดงอาการทางกายเลยนะคะ ไม่ผลิตน้ำรักน้ำกาม แล้วก็ไม่มีอาการ เสียวสยิว หรือเรียกว่ามีจุดกระสัน เพราะกายของคุณบริสุทธิ์แล้ว ไม่ต้องมาเกิดในสามโลกแล้ว จึงแสดงอาการแบบนี้ออกมา คนนั้นจึงมีปัจจัตตังเวนะ เป็นความรู้ที่รู้ได้เฉพาะตน วันนี้ก็กราบสวัสดีเพื่อนทางจิตมิตรทางธรรมนะคะ ให้โชคดีมีสุข ให้เจริญทั้งทางโลกทางธรรม และให้กลับนิพพานชาตินี้ด้วยกันนะคะ ไม่ได้ยาก เพียงแค่ต้องวางจิตให้เป็น แล้วก็ต้องทำในสิ่งที่เขาเรียกว่าฆราวาสทำได้ แล้วทำง่ายๆแบบนี้นะคะ วันนี้ก็ขอแบ่งปันธรรม แล้วก็ขอให้มีความสุขในการที่ยินดีกับการแบ่งปันธรรมนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่วัลล์จะมาแนะนำเทคนิคบางอย่างที่พี่วัลล์เนี่ยสามารถเอาราคะโทสะโมหะโดยผู้ใหญ่สุดในพระนิพพาน ท่านยกจิตให้ ทำให้พี่วัลล์ออกจากราคะโทสะโมหะได้ภายใน 7 เดือน หลังเริ่มปฏิบัติธรรมนะคะ วันนี้ก็กราบสวัสดีนะคะ ขอให้ได้สอุปาทิเสสนิพพานธาตุด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ เจริญทั้งทางโลกทางธรรมนะคะ